สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมา แต่งต้นพริกค่ะ <laughs> เรียกว่าแต่งแล้วกันนะคะ คือเราจะมาตัดใบใบแรกใบเดิมของเขา ตามช่วงระหว่างที่เขาแตกกิ่งก้านออกมาใหม่เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เขาแตกกิ่งออกมาใหม่แล้ว เราก็จะตัดใบเก่าที่เป็นใบดั้งเดิมของเขาเลยออกไปอะนะคะ เพราะว่าใบเก่าก็แลดูไม่ค่อยไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ใบเขาก็ดู เหมือนเป็นโรค นะคะ เนี่ยค่ะ มีจุดเนี่ยนะคะ เหมือนใบเขาเป็นโรคแล้ว ก็จะมาเล็มเขาออกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเหลือแต่ที่เขา แตกกิ่งออกมาใหม่ค่ะ ก็ชมจาก คลิปของเพื่อนๆชาว YouTube ของเราเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าให้ทำประมาณนี้ ก็เลยจะลองดูนะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ผลที่ออกมาจะเป็นยังไง แต่ก็น่าจะดีอะนะคะ พริกต้นนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยค่ะ นี่ยอดเขาเหมือนเป็นโรคแล้ว ยอดหงิก ต้องเรียนรู้และหาวิธีแก้ไขนี่ค่ะ เขามีตัว ตัวแมลงอะไรมา เกาะอยู่เนี่ย เขาจะเรียกว่าอะไรเนาะ ตัวแบบ เหมือนมีเขาอะนะคะ แล้วที่หลังเขาก็จะมีหนามแหลมๆด้วยค่ะ ก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นศัตรูของพริกแน่เลย ก็รับชมแล้วก็ฟังเสียงจากธรรมชาติกันนะคะ เสียงนกเสียงไก่ ไก่นี่คือเขาเลี้ยงไว้อะนะคะ เราจะตัดเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ก็คือเขาเป็นช่วงที่แตกกิ่งใหม่แล้วทั้งนั้นที่เราตัด ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ นี่ก็จะไปตัดโดนเอากิ่งใหม่เข้าบ้าง ต้องค่อยๆทำค่ะ เดี๋ยวตัดผิดนะคะ <laughs> อืม ถ้าเป็นเม็ดพริกแล้วสงสัยจะเผ็ดพอสมควรนะนี่ แค่ตัดกิ่งก็รู้สึกว่ากลิ่น กลิ่นพริก ออกแล้วล่ะค่ะ กลิ่นเผ็ดเลยนะคะ ใบนี้ยังอยู่บนอยู่แต่ก็รู้สึกว่าใบไม่ค่อยจะโอเคนะคะ เนี่ยค่ะ ใบก็เป็นจุดๆเหมือนกันก็เลย ตัดซะเลย อืม เสียงไม่แน่ใจว่าเข้าไปในโทรศัพท์ไหมนะคะ ทางบริษัทเขาประกาศ เรียก รถที่ไปส่งสับปะรดนะคะ มาส่งสับปะรดมาส่งผลไม้ แถมด้วยเสียงของ เจ้าตูบทั้งหลาย ช่วงนี้ เป็นฤดูของเขาอีกแล้ว ส่งเสียงกันทั้งวันเลยค่ะ <laughs> อืม ต้นพริกของเรารู้สึกแปลกๆ ก็คือมองดูอะรู้สึกว่าเขาแปลกๆอยู่อะนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เป็นโรคหรือเป็นอะไรหรือเปล่า มองแต่ต้นพริกไม่ได้มองในโทรศัพท์เลย <laughs> ไม่รู้กล้องส่องไปที่ไหน <laughs> ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆ คุณผู้ชม นี่มี น่าจะเป็นแมงหวี่ขาวแน่เลย เราจะต้องได้พ่นยาไล่แมลงแล้วเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันต่อเหตุการณ์หรือเปล่า ที่ต้นเขาแลดูไม่ค่อยจะดี น่าจะมีเพี้ยเริ่มมีเพี้ยมาแน่เลย เมื่อกี้มีแมงหวี่ขาวบิน อาจจะเป็นเพราะว่าต้นเขามีใบเยอะเนี่ยแหละค่ะ เขากำลังงามนะคะ ใบเขาก็เลยเยอะ แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะ ก็เลยทำให้ดูต้นแน่นไปด้วยใบ งั้นก็น่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องและที่มาตัดใบเขาออกเนี่ย ต้นนี้ตัดเยอะเลย <laughs> ให้เหลือแต่กิ่ง นี่ค่ะ รู้สึกว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ที่ต้น ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ